สนธยา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แนนอยู่ที่ร้านอาหารเจ๊พิมพ์นะคะ
ช่องน้อง โอ้โหอันนี้ก็อีกคนนึง
อะไร
มาดูกันค่ะว่า
ก็ได้
เหล่าบรรดายูทูบเบอร์นะคะทำอะไรกัน
แนนกกอกก็มาแล้วครับนู่นครับมาถ่ายครับมาถ่ายทำ
นี่มาทำอะไรกันคะทำไม
เหรอบ้านนอก
อ๋อมา กินเนี่ยครับลาบก้อย
อ๋อ
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงเข้าคาราโอเกะแป๊บนึงค่ะ
อร่อยมากๆครับเนี่ยเนี่ย
อ่าแป๊บ
อ๋อ
ได้กันไหมครับ
หนึ่งครับ ในเขาเริ่ม
ได้
กินแล้วค่ะ
เริ่มตึง
โอ้ยบะมี Wi-Fi ตัวนี้เนาะเนี่ย
อร่อยมากครับ
อืม
อันนี้
ไม่ได้เหรอ
เฮ้ยนี่ใครอ่ะ
หมอหนุ่มกกอกครับผมสหายยาจำลองครับผม
อันนี้ก็มาโผล่ มาโผล่ที่นี่เหมือนกันนะคะ
ก็มาดูนักร้องนะแกแกจะไปออก
โอ้
อ้าว
รายการนะนะเขาเรียกว่าไงนะ
ย
เป็นนัก
รายการอะไร
กิ๊ก
ร้องมา
อ๋อเป็น
กระดู
ตั้งสามสิบกว่าปีแล้ว
ยูทูบเบอร์ช่องไหนครับเนี่ย
อ่า
ไม่ได้ไม่ได้เคยออก
ช่องแนนก
อ่
กล้องออกกับอะ
กอกค่ะ
า
ไรกับใครเลยไม่มี
แนนน้องแนน
ได้แต่
ใครมา
ครับน้อง
หลังไม้
เห็น
แนน
ใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะไม่มีใครมาเห็นความ
แนนเฉยๆใช่ไหมครับ
ครับ
สามารถของ
ใช่ค่ะ
สระแอนอหนู
แม่ค้าเลยก็เลย
เน็ตหนูมันไม่ได้
นอหนู
ครับ
น่ะ เชื่อมต่อกับพี่ก๊อกได้ไหมหนู
แนน Channel นะครับเป็นแม่ค้า
แนน
นี่
อ่า
แนนกกอกค่ะ
ไงเสื่อมกับค่อยนี่ เออเชื่อม
ครับ
แนนกกอก
ก็ได้
ใช
ครับ
เออ
เออ่เลย
แนนกกอกเป็นแม่ค้าอยู่ตลาดน้อยเนาะ
แก ใช่
ใช่ค่ะ
ครับคุณหน้าคุณตากัน
สาวๆบ้านจอส่วนใหญ่
ค่
อยู่ครับแต่ก่อน
หน้าตาดีครับ
ะ
ขายเสื้อผ้า
จ้า
ครับผม
นะครับ
ค่ะ
หมอหนุ่ม
น้อง
ฝาก
เลยละ
น่ารักมาก
ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์
ถ่ายน้ำมะพร้าว
กดติดตามน้องแนนด้วยนะคะช่องแนนก
มานั่งอ่าวสาวหลังใครครับ
น้องแนนซี่ลำ
กอกนะค
ครับ
ซิ่ง
ะ
ครับ
ค่ะ
อ้าวลำซิ่งด้วยเหรอ
อ่ายำจริงๆนะ
ต้องทำฉายาด้วยสิ
อ๋อ
จะให้
น้องแนน
มีมี
แกไปกิ๊กกระดูนะร้องเพลงสงคราม
แนนซี่ลำ
มีลำ
เพลง
ซิ่ง
ลำซิ่งด้วยทำไมถึงมีฉายานี้
อ่า
ขาแดนไง
นะ
อยู่
เออ
เต้นชอบเต้น
หน้ามีนู่นอ๋อ
อ๋อสงสัยเต้นเก่งมั้งคะ
อ๋อ ใช่เต้นเก่งนะครับ
อืม อาหารอร่อยครับ เจ๊
ในคลิปของพี่เขาศรีนรินทร์
เจ๊พิมพ์ปากปลาร้าครับผม
นะครับ เคยดูอยู่
โอ้
นี่ครับ
เหรอคะ
ครับ
น้องแนนน้องแนน
ค่ะ โอ้โห นี่นะคะบรรยากาศเรามาเจอ
กำลังเชื่อมต่อ
ได้ไหม
ครับ
พี่ๆยู
น่า
เน็ต
ทูบเบอร์
จะได้
ตัวนี้มันไม่เข้านะ
มาทานข้าว
มัน
ได้
แล้วก็
เชื่อมเข้าตัวนี้ได้
อยู่นี่ไงได้แล้ว
รอฟังอะไรนะ
มันพอได้อ่าน
อ่า
คะพี่หนุ่ม
เนื้ออยู่
เรา
จะให้เจ๊
อ่านนะ
ฟังเพลงนักร้องบ้านนอกอยู่เนี่ย
พิมพ์ปากปลาร้าไปสงครามกิ๊กกระดูครับ
อ๋อ
สงครามเพลงกิ๊กกระดูเนาะ
โอ้ยเราเขาบาดคอมาเศร้าเนี่ยเสียง
ครับ เราฟังเอ้า
เสียงหายหมดเลย
รอรอฟังเพลงใช่ไหมคะ
ครับ รอฟังเพลงครับรอฟังเขากำลังหาอยู่ครับ
อ่าเราฟังเพลง
เจพิมพ์นะคะ
อ่
ร้อง
เจ๊พิมพ์
า
ร้องเพลงมาตั้งไม่รู้กี่ปีแล้ว
ปากปลาร้า
ยังไม่ได้ออกอะไรเลย
ไม่
แกชื่อแกเขาครับเจ๊พิมพ์
ใช่ไหม
ถ้าไม่มีใครเอากล้อง
ปากปลาร้า
ปากปลา
มาเลงใส่เจ๊พิมพ์เลย
ใช่ครับ
อ้าวทำไมมี
น้อง
ส่วน
ฉายาแบบนี้อ่ะ
อ่าน้องมีผัวแล้วก็ชอบ
ยายจำลองปากประแดก
โอ๊ย
เออเออไม่มีหนูไม่ร้องเพลงเนี้ย
เพราะนี่คือหลานยายจำลอง
มันไม่
เพราะ
อ๋อใช่ค่ะ
หัวล้าน
หนูไม่มีไม่มี
ใช่ใช่
มันโงเฮงไม่ดีเพลง
ก็เลยชื่อว่าเจ๊พิมพ์
งูเองไม่ดี
นี้นะ
ปากปลาร้า
ไม่เอา มันไม่ดัง
เออ
อ่า
สาวโสดได้ร้องเผลอเลย
ถ้าร้องเพลงนี้เขาไม่จีบไม่จีบหนูแน่เลย
ครับ ครับผม
เจอหรือยังจะพี่จะขึ้น
เจอเจอแล้วค่ะเจอ
เออ
เพิ่งขึ้น
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า
อ่าเอาดนตรีเบาๆเนาะ
อาตีเบาๆได้
เบาๆเดี๋ยว
โอเคโอเค
นิดนึงครับ
เออ กินนะเด้อน้ำไผ่เนี่ย
อ่ะเริ่มแล้วนะคะรักร้อง
อืมนี่
นักบ้านนอก
โอ้นักร้อง
กินน้ำก่อนเถอะ
จิบน้ำก่อนนะคะ
คอแห้งเลยช่วงนี้
ไม่ได้ทาปากเลยเนาะไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้ดังอยู่แล้วเพราะอยู่ร้านหนูยัง
อ่าฮะ
เสียงหนูคนเดียว
คนของหนูคนเดียวทั้งร้าน
ครับผมครับ
ขึ้นไหมดนตรีมันดังเข้าไหม
ไม่ได้
ไม่หนู
ไม่ได้เอาไหมเอาไหมเอาลองสด
เอาไหมเอาไหม
ไม่หนูรีลง
ลองสด
ไม่ลีลงลีลง
รีลง นี่ไง
ไม่มันติดมันติด YouTube มันติดลิขสิทธิ์
ดีลงออกหน่อยลิขสิทธิ์
เอาแล้วสดไม่ต้องเอาดนตรี
อ่า
นี่ไง ขึ้นมาแล้ว
โอเค
เอาแต่เนื้อ
อันนี้นะคะ
นี่นะคะ เรามารอรอดูกันนะคะ
เออ
ว่าเจพิมพ์จะร้องเพลง
เข้าไปช่องที่ย่า
ตอนนี้เราจะมา
อะไรกันนะคะ
เลยจ้าครับ FC ครับผม
ดูน้องพิมพ์นะคะปากปลาร้าอ่า
เจ๊พิมพ์ปาก
เจ๊พิมพ์
นักร้อง
ปลาร้า
ปากปลาร้า
บ้านนอก
โอ้ยปากปลาร้าวะ
สวัสดีครับ
ครับ
ซาน
เจ๊พิมพ์นะครับ
อืมฉีกฉีก
เดี๋ยวชี้
เจ๊พิมพ์ปาก
ฉีก
ชายาเพื่อนไง
ปลาร้า
หน้า
ค่ะ
จะร้องเพลงให้ฟัง
หน้าฉีกกินนะ
เพื่อนยายฉายาเพื่อน
นะครับ
หน้าฉีกจ้ำมะขาม
แม่ค้าอยู่ที่กลางหมู่บ้าน
อืม
ครับ
กกอกเนี่ยนะครับ
เมื่อสุริยนต์
โอ้โห
ยำสนธยา หมู่นกนาก็บินมาสู่รัง
เพราะมากเลยนะคะ
ให้มา คิดถึง
นี่นักร้องประจำบ้านกกอกของเรานะคะ
ท้องทุ่งนา เสียจังผ่านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้านนา เมื่ออยู่เมืองกรุง ใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวัง อยากจะเป็นดาราลำบากลำบน ก็จะทนก้มหน้า ก่อนจะจากบ้านนา เพื่อนมันว่าให้อาย ก่อนจากบ้านนา เพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลัง กลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ยำสนธยา จะกลับบ้านนะ ตอนชื่อเสียงเรามี จะยากจะจน ถึงอดจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่ และแฟนเพลง ขอบคุณค่ะ
โอ้ยสุดยอดมากครับโอ้ยสุดยอดเลยเสียง
โอ้โห สุดยอดเลยนะคะสุดยอดเลยนะคะ
เสียงดังไหม
เสียงนะ
เสียงดัง
โอเค โอเค
โอเคเลยเนาะ
ขอบคุณมากที่ร้องให้ฟัง
พูดก็ดังเสียงก็ดัง
อันนี้คือเจ๊พิมพ์ปากปลาร้
ครับ
อ่า
า
ไม่ใช่ปากประเดกนะปากปลา
ปาก ปากก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่า
ครับผม
เมื่อเช้าลวงข้าวมาแล้วสองโอก
โอ
โอ้โ
้ครับครับ
ตอนบ่ายๆก็จะเจอช้างเจออะไรเขา
ห
ค่ะ
บอกเงี้ย
ตอนบ่ายก็เจอ
นี่นะคะนักร้อง
งานกัน
เจออีเขียวตอนเย็นก็
ประจำบ้านกกอก
เดี๋ยว
เจอ
ของเรานะคะ
สิง
เจอตลอดมันรับได้
สิงโตค่ะ
นี่ก็
เจอเวทีไหน
หมดแล้ว
เอาทุกอย่าง
ต้องมีเจพิมพ์นะคะ
ครับเจพิมพ์เนาะ
อ่า
นี่นะคะ อยู่
ครับ
เวทีมีเวที
ตรงร้านน้อง
อันนี้คือ
ที่ไหนต้อง
พิมพ์
อันนี้
เจอเจ
นะคะ
คือตัวตนของเจ๊พิมพ์เลย
พิมพ์นะคะ
อันนี้น่ะ
N O
ค่ะ
ไม่เครียดนะ คะอยู่กับน้องพิมพ์
N G นะครับเสียงดีเพราะ
ไม่ไม่
สนุกสนาน
พี่หนุ่ม
มาก
ซีเรียสไม่
ก็อยู่
เฮฮาแล้วเราก็
จ้า
ซีเรียส
นี่นะคะแล้วก็
จะมากันบ่อยๆ มีนัด
ค่ะ
ยูทูบเบอร์
กันพรุ่งนี้ไม่มา
แล้วก็
อีก
รืน
เราก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด
สองสามช่องนะคะ
อือหือ
ใช่เตรียมเพลงมานะข้างหน้าพี่มาอีกขออีกเพลง
อ่า เอาค่ะค่ะ ถ้าใครมาอุดหนุนนี่ ขอเพลงให้คนละ
อ่า
นี่ไง
หนึ่งผลงานเพลง
อ่า
เอ
ใช่
จัดไปจัดไป
อโอเค
ดีนะร้องออกคาราโอเกะไม่ได้เดี๋ยวลิขสิทธิ์เขาจะว่า
ออนานงนะครับครับผม เออนงครับเสียงดีครับ
ใช่เราก็
เนาะแล้วก็ร้องปาก
คุณยืน
แต่ร้องเสียง
เปล่า
ครับหมอหนุ่ม
สดนี่รับรอง
อ่า
เสียงดีสุดๆเลยค่ะครับผม
ถ้าแมวมองมาเจอนะเจอเสียงหนูนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ยาวไปยาวไปคุณสุรศักดิ์
ใช่ไหม
สุดยอด สุดยอด
ครับไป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 ครับขอบคุณ
อืม
สดสดทุกอย่างค่ะแม่ค้าตอนนี้หน้าก็สด
คุณอนงครับเสียงดีมากค่ะ
<laughs> อ่าหน้า
เข้าไปช่อง
จะออกครั้งแรกจะมีกล้องมาเออหน้า
สดยัง
ครั้งแรกก็
สุดนะคะ
ครับ
ไม่สวยเลย
เมื่อวานสวย
เอ่อคุณสุรศักดิ์ครับไปโลครับ
แล้วหนูจะดังได้ยังไงเนี่ย
ครับ
ได้เอาสิตอนนี้ขายเสียงก่อน
คุณโมโม่ครับของกันไปได้คน
เอาเอาเสียง
เหมือนพี่เขาบอก
สองปีครับผม
ก่อนเนาะ
เสียดาย
เดี๋ยวเดี๋ยวดังไปก็สวยเนาะ
ฟังเสียงแล้วเสียดายหน้าตาเขาบอก
คือได้แต่นะ
อ่
เดี๋ยวก็ดั
ครับ
าค่ะ
ง เดี๋ยวก็ดังค่ะ
น้องโมโม่นะน่าให้ลุงจัด
ขอบคุณนะคะน้องพิมพ์
ขอบคุณ
วงเล็กๆ
ขอบค่
เจ๊
ค่ะ
ตอน
พิมพ์
ขอบคุณ
ะ
ปาก
ที่มาอุดหนุน
คนกกอก
ค่
ปลาร้า
นะคะ
มาร้องเพลงประ
นะครับ
ะ
กวดนะคะ
คุยนัวหัวมวนนะครับ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แนนก็ขอปิดไว้เพียงแค่นี้ค่ะฝากกด
คุยโนหัวมวนได้อันนี้ละลาดนี่ค่ะตลก
เนี่ยนะเพราะว่า
ไลค์กดแชร์ช่องแนนกกอกนะคะ
ใครมาก็คือหัวเราะ
อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้แนนด้วยเด้
ค่ะลูกค้าก็เยอะเพราะว่าใครมาแล้วก็แซวเล่นตลอด
อ เจอกันใหม่คลิป
อืมครับ
น้อง
หน้าค่ะ
น้องต้องไปดูคาราโอเกะกับพี่